สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่าน เอา มื้อนี้ยายปางรีดผ้าหยัง ผ้าฝ้ายบ่
ผ้าฝ้ายค่ะ
ผ้าฝ้ายนี่ลงน้ำยาอาบหนักแน่เนาะ แม่นบ่
ค่ะ ต้องอาบหนัก เพราะว่า
อาบหนัก
มันจะได้มีน้ำหนักค่ะ
มีน้ำหนักมารีด เตรียมรีดเนาะ ลงน้ำยาอาบเป็นการเตรียมรีด
ค่ะ
ผ้าให้มันมีน้ำหนักแม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็เวลารีด
เวลารีด พอมันได้น้ำหนักแล้ว เวลาแห้งแล้วมารีดเนี่ย มันจะได้
สบาย
จะรีดง่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รีดเรียบง่าย
แต่ก่อนเนาะยายปาง เพิ่นเอาไปแช่ตู้เย็นหั้นนะ แต่ว่าหมดสมัยแล้วเด้อ เจ้าอย่าไปแช่เด้อ เอาไปแช่ช่องแข็ง มันเป็นสมัยเก่า แม่นบ่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีน้ำยาเรียบร้อย เขาเอาให้ บ่ต้องไปแช่ หมดสมัยแล้ว ก็มาลงหลังจากซักเนาะ
ค่ะ
ซักมือแม่นบ่ ซักมือทีละตัว
ซักมือไม่ บ่บิดค่ะ
บ่บิดค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผึ่งผ้าในตะกร้าให้ไอ้เนี่ย ให้เกือบ
ให้มันสะเด็ด
ค่ะ
แล้วก็ตากในที่ร่มแสงอ่อนค่ะ ผ้าฝ้ายนี่ต้องลงหนักแน่ ค่ะ เนาะ มันจะสวย
ค่ะ
มารีดกะรีดง่าย
รีดง่ายค่ะ รีดง่าย ค่ะ ลื่นค่ะ ลื่น
ลื่น ลื่นเนาะ
ลื่น
มันจะลื่น
ลื่นค่ะ ลื่น ลื่น
ลื่น
ค่ะ
ค่ะ คนรีด มาหัดรีดก็รีดง่าย รีดเป็น ผ้าก็งาม น้ำยาก็ราคาถูกถูก บ่ต้องเอากำไรไป อ่ะ บ่เอากำไร ขายอย่างเดียว <laughs> เอาเสียงหยังบัดนี้ อันอุปกรณ์เฮาก็บ่ได้มีหยังเนาะ ยายปาง มีเตารีด เฮาใช้เตารีดธรรมดานะคะ เตาไอน้ำก็ใช้ในบางอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าเตาด้านเนี่ยหลายคนบ่ฮู้ว่าผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายเนี่ย บางทีเพิ่นก็บ่ชอบที่เป็นน้ำชื้นๆ หลาย มันสิชุ่มชื้นตลอด แต่หมายความว่าพอเฮามารีดเตาด้านเนาะ แล้วก็ใช้หน้าครอบป้องกัน ก็ผ้าก็งามก็สวย
สวยค่ะ ไม่จำเป็นต้องแพง
ค่ะ แล้วมันก็ประหยัด บ่มีหยังหลาย อุปกรณ์นะ มีมือกับน้ำยา
ค่ะ
มีโต๊ะ มีเตา บ่ต้อง เฮาบ่มี <laughs> น้ำยาเฮานี่ใช้ได้กับทุกเตา ทุกเตา ทุกเตาด้าน หรือเตาแบบบ่แพงหั้นนะเนาะ
เตาทุกเนื้อผ้า
เออ เตาบ่แพงเฮาก็ใช้ได้
ค่ะ
เออ
เนี่ยบ่ได้เตานี่บ่ฮอดพันเนี่ย รีดผ้าได้เนียบเลยค่ะ
แต่ขอให้มีน้ำหนักแน่แม่นบ่
ค่ะ
มีน้ำหนักแน่จักหน่อย
ค่ะ
จ้ะ ก็มีแค่น้ำยา แล้วก็มีที่ครอบ มีแค่นั้น เพราะว่าเฮาบ่ได้ เฮาอุปกรณ์นะกะ ขอให้ที่เป็นโต๊ะรีดนุ่มๆ แล้วก็มีรองรีดนะจักหน่อย ก็ผ้าก็สวยแล้ว
โต๊ะสำคัญที่โต๊ะด้วยค่ะ เวลาเขาเอาไว้มาสิวางมาสิได้เลยค่ะ วางมันจะได้เลย
ได้พอดี แล้วก็นุ่ม แล้วก็ต้องนุ่มบ่แข็ง
ค่ะ นุ่มนุ่ม แล้วก็พอวางมันจะเข้ารูปเลย แล้วก็เวลารีด รีดก็จะคือรีดง่ายค่ะ
ค่ะ มันจะได้จังหวะพอดีแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
โอ้ย เก่งแล้ว เก่งแล้ว
ค่ะ เนี่ยบ่ได้ลงน้ำหนักเลยเนี่ย แค่เอาความร้อนดาดมันแค่นี้เองเนี่ย
บ่แม่นดาด อบ อบ อบ
เรียก
เขาเรียกว่าความร้อนอบไปหน่อยๆจ้ะ
ค่ะ คือน้ำหนักมือเนี่ยบ่ได้ปล่อยเลยค่ะ
ค่ะ บ่เน้น บ่เน้น
บ่เน้นจะ
บ่ดึงผ้า
แม่นค่ะ
ไม่ดึงผ้า ให้สไลด์เตาไป สไลด์แนวใดเอาเบิ่งเด้อ เออเคลื่อน
ค่ะ
หรือว่าไม่ดึงผ้า
ผ้าจะไม่เสียทรง
จ้ะ
ก็เวลา
บ่ยืด ผ้าสิบ่ยืด
เนี่ยค่ะ ก็คือไล่ขึ้นมาแล้วก็สไลด์
นะ จ้ะ
สไลด์
เออ จ้ะ
ค่ะ
เลื่อนไป เฮาบ่ดึงผ้า
บ่ดึงผ้า ผ้าก็จะอยู่ไม่เสียทรงอยู่เหมือนเดิมค่ะ เนี่ย แล้วก็ความร้อนของเขาก็คือจะได้
สิพอดีเนาะ
ได้ แล้วก็ไม่เป็นเงาเนี่ย รอยพวกนี้
อันนั้นหน้าครอบนี่จะปรับให้ผ้านี่บ่
ค่ะ
บ่ไฟแรงเกินไป บ่อ่อนเกินไป
ค่ะ สำคัญนี่หน้าครอบ
จ้ะ
หน้าครอบเนี่ยสำคัญ
ค่ะ แล้วก็ถือว่าประหยัดไฟด้วยเนาะ
ค่ะ ประหยัด
เพราะว่ามันจะอุ่นอยู่ในตรงนั้น แล้วก็บ่ทำลายเนื้อผ้า ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ เพราะว่าลูกค้าเอาไปใช้ก็
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ที่สั่งกลับมาอีกหลายรอบ
ลูกค้าเอาไปแล้วก็คือติดใจ
ค่ะ ก็คือได้ลูกค้า
ได้มาต้องมีการสั่ง
สั่งซ้ำกลับมาอีกค่ะ พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ กำไรก็บ่ได้มี แทบสิบ่มีหยัง <laughs> โอเคเนาะ แค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ